สาธุอยู่ดีแม่
หลานก็สิ ได้ออกไปแล้วก็จังสิก็กลับเข้ามาใหม่กับบาบอสนั่นแหละเนาะ
โดย
จังใดก็ได้สู้ๆอยู่ดีมีแฮงคือกันพ่อเฒ่าเอ้ย
สาธุเบิ่งดูแลพ่อแม่ โดย
ยังสิกลับเข้ามาใหม่อีกเนาะพี่น้องเอ้ย
สุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อ
โดยสาธุพ่อตู้เอ้ย
โดยสาธุเนาะพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝาก
ก็ให้พ่อตู้อยู่ดีไม่แห้งคือกันแหละสู้
กลับเข้ามาใหม่เนาะ
โดยสาธุ
ๆ
พี่น้องเอ้ยฝากเป็น
สาธุ
โดย
กำลังใจให้ทางด้านพ่อเฒ่า
เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพ่อตู้เด้อ
โดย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 
พี่น้องสำหรับที่นี่
หักแพงกันนั่นแหละกับลูกกับเต้าก็ได้อย่าให้อย่าเครียดกันเลยอยู่น้ำกัน
โดยโดยโดย
อยู่แบบ
นั่ง
สอง
อันนี้ นิยมหมด
ทั่วประเทศบ่พ่อเฒ่า
นิยมหมดเรื่องกาแฟนี่
โอ้
บดให้บ่บางคนก็บดให้บางคนก็บดเอาเอง
เคยพ่อตู้เคยแบบว่าเขาไปเก็บกาแฟอยู่บ่ตะกี้นะ
เคย
แต่ว่าเขาเห็นอะไรพ่อตู้เก็บ
เก็บคือมักไม้คือมักธิดาเนี่ยเป็น
เขา รูดเอาบ่หรือว่าเฮ็ดอะไร
เป็นหมากเป็นหมาก
หมากใหญ่บ่พ่อเฒ่า
บอกเขาจะโปรตีนนี่แล้ว กาแฟตัวมันใหญ่ชุดตัวมันงามชุด้
โอ ตัวมันงามชุดที่แชมโปตีนคันโตมันน้อยชุดได้จ้ะ
แม่น จับมือ
แชมโปมือมันเป็นแบบ
เป็นพั่ว
โอ้
บ่แม่นบ่ทำหมากกีดานี่
ผู้บ่ช้ำดอก
<laughs>
เป็นพั่วเป็นโอ้เป็นติง
เป็นพัวแบบว่ามันชุกแล้วมันสิเป็นสีอะไรประตู
เป็นติง เป็นจักจะว่าได้เฮาเพียบบ่ได้บ่ เรื่องมากมายนี่มันบ่คือกันมันบ่คงที่เนาะ
โอ้แม่นแม่นแม่น
บางเทื่อชุกเขียวบางเทื่อชุกแดง
อ๋อ
บางเทื่อมันก็ชุกธรรมดามันหล่นได้เก็บเอา
โดย
อ่าน แล้วเขาก็ไปบดไปเขามันบ่
อ๋อ เขาต่างแห้งกันแล้วว่าประตูไปบน
แมน
อ๋อ
เขา บดเขาตั้มแล้วเว้ย
ถ้าเฮาเอาสมมุติว่าเฮาเก็บมาเฮามาเฮ็ดกินถ้าเฮาอยากกินแบบนั้นเฮาเฮ็ดอะไรก่อนประตู
คั่วก่อน
คั่วก่อนบ่
แมน
คั่วให้มันเปลือกมันออกบ่หรือว่าแนวใด
ให้เปลือกมันออก เอาจุงแต่ในมัน
อ๋อ
บางคนก็บ่สิได้เปลือกมัน
ตำใส่กันเลย
เขาก็ คั่วเลยหมดเลยบดเลย
พ่อเฒ่า
บดเลย
ท่านบ่บอสซื้อมาวานนี่หมดแล้วบ่
จักยังบ่
ยังบ่หลาย
ยังบ่หลายเนาะสอบบ่
โดย
แม่ขอนำเพิ่นอีก
ใหญ่ปานใด
ปานนั้นเพิ่นหมดเพิ่นก็ซื้อมาให้อีกดอกบ่ยากดอก
โดย
บ่พันได้บัดนี้พันเตียงอันเฮ็ดพื้นนะพ่อเฒ่าเอ้ย
บ่พันแหละจื้อแหละ
พันบ่มีวันอยู่เลยเจ้า
มันบ่มีบ่อยู่ได้
โอ้ มีเพเบิ่งอีก
บ่มีไผเบิ่งแล้ว
หมดเท่านี้แหละนี่แน่นาเลย
แม่น
เบิ่งเพลงกะ
ได้อยู่ได้เช้าได้บ่มีก็ไปหาหักเอาพื้นเอาตอกใกล้ๆนี่แล้ว
นี่ นี่คือว่าไก่ป่าอยู่นี่เจ้าเคยไปหาบ่ เป็นจังไง
บ่เคยไปเลย
นี่แหละเจ้าก็ไปหาหักเอา ไม้น้อยๆแน่ๆมาดังก้อนคันว่ามันบ่ทันบ่ถูกบ่เถิง
แมนแมน
พื้นใกล้ๆนี่
เฮาไปเอา วันนี้มันก็หมดแล้วปัจจุบันเฮาก็บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าเลยเด้
พื้น ในข้างหัวข้างนี่เจ้านี่ข้างสวนพู้น
เออข้างหัวเจ้า
ลงลมเพิ่นก็เป็นป่าไม้
ป่าไม้อยู่ทางลุ่มกับป่าไม้ผู้ดง
นี่แหละเจ้าก็ไปตัดเกี่ยวกิ่งไม้นะ
แม่น เพิ่นหลอกก่อนตายเนาะเอามา
ไม่จิกไม่หังไปใช่แล้วมันหัก
อ๋อ
มันดอกเขาก็เก็บเอามาดัง
อืมอืมอืม
เก็บเอามาดังมานั่นให้มัน อันนั้นพี่น้อง
แมน
เฮียนห้องได้เลยนาง
ประชอง
ประชองเขียนก็ไก่ได้อยู่บ่
ได้บ่
ได้บ่
อืม
ได้อยู่อ่านได้บ่
ยังบ่ได้
เขียนชื่อเจ้าของได้บ่
ยังบ่ได้หาแต่ลง
อ๋อบ่จักซ้ำเนาะเขียนชื่อเจ้าของ
เป็นใช่ไหม
สาวเนาะพี่น้อง
ประตูคือการได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่ประตูตะกี้
นางอ้อย
เขาก็เขาอยู่ดงอยู่ป่าแหละ เห็นรถ
เรียนหยัง
เฮียนอยู่ดงอยู่ป่าจะเห็น
พ่อเฒ่า
เขียนแต่กระบังไม่พากไม่พุง
เออมีคนสอนต่างหากบ่ประตู
มันไม่เกี่ยว
อยู่ดงอยู่ป่า
ชน หมูน้ำหมูน้ำคูเลยอยู่นำกันนี่
สอน
อืม
จะเขียนตัวอย่างตัวกอเขาเขียนแต่กระบังไม่
กันเอง
พาง
โอ
จะอ่านไป
้
มันมีผับมีชอด้วยเนาะ
โอ้เขียนเอา
เอาท่านนี่
ถ่านไฟดำๆนะบ่
แม่น
โอ้ขีดว่าตัวก็ฮู้จัก
มันจะมีเป็นเนี่ยเขาเขียนตัวกอเขียนในไหนมันก็บอกตัวนอเขียนในไหน
ประตูเขียนได้บ่ประตูนะ
ได้
อ๋อถือว่าเก่งในประตู
อืม เอาจะได้ก็สู้ๆเด้อพ่อเฒ่าเด้อจะได้ก็ลูกหลานก็สิ
โดยชาถูกอยู่ดีแม่
ได้ออกไปแล้วก็จังสิก็กลับเข้ามาใหม่กับบาวบอสนั่นแหละเนาะ
โดย
จะไหนก็ได้สู้ๆอยู่ดีมีแฮงคือกันพ่อเฒ่าเอ้ย
สาธุเบิ่งดูแลพ่อแม่ โดย
ยังสิกลับเข้ามาใหม่อีกเนาะพี่น้องเอ้ย
สุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อ
โดยสาธุประตูเอ้ย
โดยสาธุเนาะพี่น้องเอ้ยจังไดก็ฝาก
ก็ให้ประตูอยู่ดีไม่แห้งคือกันแหละสู้
คลิปเข้ามาใหม่เนาะ
โดยจะทุ
ๆ
พี่น้องเอ้ย
จะทุจะ
โดย
ฝากเป็นกำลังใจทาง
ทุจะทุ
เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อประตู
ด้าน
โดยโดยโดย
เด้อ
โอเคพี่น้องสำหรับที่
โดย
หักแพงกันนั่นแหละกับลูกกับเต้าก็ได้อย่าให้
นี้
โดยโดยโดย
อย่าเครียดกันเลยอยู่น้ำกัน อยู่แบบ
อย่าง
สอง
อันนี้เป็นเมื่อ
บ่าวบอสบ่าวบอย
ดีก็ขอบใจเลยเขาจะเยี่ยม
นี่แหละพี่น้องเลย
อย่าถูก
เฮือนประตู เพิ่นพี่น้องเลยเนาะ นี่แหละพี่น้องกันเนาะจังใดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสู้ๆไปน้ำกันนั่นแหละเนาะ ไหนก็เฮือน ประตูสุนทรกันนี่แหละพี่น้องเนาะ ทางเฮือนทางซานเพิ่นเนาะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสู้ไปน้ำกันเห็น ก็อีตู้สงสารประตูนั่นแหละเนาะจังใดก็ได้ ก็อยากให้เบิ่งแย่งกันนั่นแหละพี่น้องเนาะครอบครัวทางเมียเพิ่น เนาะ เห็นแล้วก็หดหูใจพี่น้องเนาะประตูเพิ่นก็แข็งแรงแน่พี่น้องเนาะ ในใจสโลมเนาะ ทาง ผู้เลยก็อันนี้ก็คือ เฮือน ทางไปบ้านเพิ่นก็เปื้อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพื่อให้กว่าทางนู้พี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้ ป้าเท่า ทางเฮือนทางซานอันนี้ก็คือเฮือน พี่น้องเอ้ยนี่ ฟ้าโทพากันเห็ดหยังเด้แซวๆนั่นสบายดีเด้อทุกคน
เอ๊ะ
ฟ้ามาแต่หาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้ให้บ่ได้ไปเอาเช้า
ตู้ของไผไปแล้วบ่
ไปแล้ว
โอ้ได้หยังนี่นะ
ได้ไป
โอ
ได้เช้าเด้หน่อไม้ก็ได้
้ ได้เท้า เอามาในห้วยบ่เท้านี่
เอาอยู่
บ่ได้บ่เฮ็ดปวกเฮ็ดหยัง
เอาค่ะเออบ่ได้ไปหาก็บ่ได้
โอ้ไก่บ่หาหน่อไม้ก็ได้
ไกลแล้วจะสนุก
พูดแล้วพูดก้าวพูด
โอ้
ไก่มันบ่มีปลา
หน่วยผู้ไก่ยันว่าหาแถวแคมห้วยไปนี่
บ่มี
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 ไปดงแล้ว
เอาบ่ยอดมัน
แม่ก็ไปฮอด
เอาบ่นี่ฮะ
นี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นหา
ยอดบวบเนี่ย
แล้ว
หน่อหมอกหน่อไม้
เราว่าจะขึ้นแซ่บ
ไปนำกันนะ
เอาใช้หอย
บ่มี
นี่แหละพี่น้องเนาะเฮาเห็นแล้วก็
งบนี่เนี่ย
เพิ่นมาแต่หากิน
แล้วเขายังไม่ได้กิน
พี่น้องเนาะจังใดก็
เลี้ยงบ่
เขา
เมื่อไร
ยัง
ใช้การเก็บ
เห็นแล้วบอก
บ่เห็น
บ่เห็นแล้วมัน
ไปทายตู้นั่นก่อน
เห็นแต่โช
นี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาแต่
เวทมา
หา หน่อไม้ กัน ก็ถือว่าเฮือนเพิ่นก็แขกคนก็มาหลายอยู่
มืดๆได้ไปอาหารยังไง
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอารวม ขางแล้วเด้บาง
นี่แหละพี่น้องกันเนาะเพิ่นก็ ทางเฮือนทางซานของแม่เฒ่า ประตูสุนทรพี่น้องกันเนาะแขกคนก็มาหาหลายเพราะว่าเพิ่นเห็น แล้วก็ มาเนาะ นี่แหละพี่น้องกันเนาะจังไดก็ เห็นแล้วก็ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ได้ชมนำกันนั่นแหละเนาะจังใดก็ สู้ๆต่อไปพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทางแม่ตู้เพิ่นแล้วก็พ่อตู้เพิ่นนั่นแหละเนาะ สู้ต่อไปนั่นแหละพี่น้องเนาะจังใดก็ ทางบ่จ่อยก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะหรือว่าพ่อน้องปาล์มพี่น้องเนาะ ก็เห็นแล้วก็หดหู่ใจพี่น้องเนาะ
มื้อนี้ก็เดินทางมากับพ่อกับบ่าวไทยกันที่บ้าน
นี่แหละพี่น้องเนาะ
นครแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
เพิ่นก็ไปแล้วพี่น้องเนาะ
มาหาทางอันประตูสุนทรเพิ่นเนาะ
นี่แหละ
มื้อนี้ก็ถือว่ามาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยังบ่ทันได้เห็นเคยมาจากเทื่อเนาะ บ่จักทางมาพี่น้องก็ลงหน้าลงหลังอยู่ มามื้อนี้เนาะ
เพิ่นได้พี่น้องเพิ่นหาไปแล้วเพิ่นเมื่อเลย
มาฮอดจอดถึงบ้านของประตูสุนทรเป็นที่เรียบร้อยเนาะ พี่น้องก่อนจะเข้าไปหาประตูสุนทรกับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวเข้าไปได้ทำ
นี่แหละพี่น้องเนาะเฮาก็ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตแท้ชาวบ้านเพิ่นพี่น้องเนาะจังใดก็ได้
บ่าวคำไพ่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตาม
นี่แหละเนาะจังใดก็
ต้นตลอดมาเนาะ
ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าเห็นคลิปนี้ก็ ทางพ่อน้องปาล์มก็ได้มาลงมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตแต่ละคนพี่น้องเนาะ ชาวบ้านเพิ่น เนาะ เบิ่งเพิ่นนี่เอาอันนี้ก็เอามือนำติ
เมื่อมาตนานี่
โอ้เอามาติ
เอาเมื่อค้างไก่
โอ้
มาตนาเลย
เพิ่นแหละเนาะขังไก่เอาบ่ได้นอนนาบ่ โอ้
นอนในลานเผา
บ่มีไผนอนเลยติ อ๋อ ตาเฒ่านอน โดย นี่แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้เมื่อแล้วผู้ทางแม่ตู้เพิ่นก็อยู่กับหลานเพิ่น เนาะ พี่น้องอะไรคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องพ่อน้องปาล์มก็สิขอจบคลิปลงไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องปาล์มลงไปพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็พ่อน้องปาล์มก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ลาพี่ลาน้องลงเพียงเท่านี้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้พ่อน้องปาล์มแน่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีสบายดีเนาะพ่อน้องปาล์มก็ได้โดยพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงป้าป้าลุงลุงอาอาทุกท่านทุกคนเนาะโดย